เอาละนอนเล่นแล้ว นอนเล่นแล้ว แม่ไม่มาง่ายขอนอนก่อน นอนรอพระอาจารย์นอนรอแม่ครับ อาบน้ำแล้วนอนเล่น รอใส่บาตร
เอานี่มาถือนี่ อ่ะ ไปพาแม่ก่อนนะแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน ดูดีๆไปไปถามแม่อยู่หน้าบ้าน บ้านนะลูกเดี๋ยวแม่ของพาแม่เข้าห้องน้ำก่อน
เนาะมันจนเจ้าบ่ได้ไปใส่บาตรน้ำมื้อนี่ ควันบ่ตื่น ตื่นควันตื่นสาย โอ้โห ดาวไปใส่บาตรกับติบข้าว กับอันติบข้าวอันใหญ่นะครับ เป็นยืน รอพระอาจารย์นะครับแม่ก็เข้าห้องน้ำนะครับ ไปนั่งรอ แม่หน้าบ้านลูก แต่แม่ก็ตามมาแม่เข้าห้องน้ำอยู่ลูก นั่งรอพระอาจารย์ก่อนลูก ไปนั่งรอแล้ว อืมขยับมา ขยับไปอีกอ่านั่งลง นั่งลง อ่านั่งลง นั่งลงแล้วลูก วางไว้วางไว้วางไว้ วางไว้ลูกเออ เออน่ารักมากลูก ไม่ต้องแปลกใจวันนี้ มาใส่บาตรกับกระติบข้าวอันใหญ่ ข้างในมีของใส่บาตร แต่นั่งเฝ้าดีนะครับ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ ขอเสียงหน่อยเลยตอนเช้าเร็วขอเสียงหน่อย ดาวรู้ไหมเอ่ยข้างในมีอะไรนะ ไปใส่บาตรวันนี้ ดมดมดม ดมดูอยู่นะ เอาละจะนอนเล่นแล้วจะนอนเล่นแล้ว แม่ไม่มาง่ายขอนอนก่อน นอนรอพระอาจารย์นอนรอแม่ครับ อาบน้ำแล้วนอนเล่น รอใส่บาตร ภาพที่น่ารักมากนะครับ นอนรอใส่บาตร รถรถมา รถมาก็ไม่สนใจ นี่ อ่าแต่เศร้าอยู่ครับ ผมมานอนรอใส่บาตรครับนั่งรอใส่บาตรครับเมียผมกลับมาไม่ง่ายครับ แม่เอ้ยเอาค่าจ้างมันแม่เด้อ เอาค่าจ้างไม่ดาวน้ำเด้อ เอาผ้ามาเช็ดมือน้ำแน่เด้อผ้ามาเช็ดมือแน่ มือเปื้อน เอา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  แม่บ่มาไงนอนดินเนี่ย <laughs> ไม่ยอมทำไอ้ของที่ใส่บาตรนะครับเป็นกระติบข้าวใหญ่นะนอนเล่นของเขาไป นะครับเป็นช่วงบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ น้องดาวมานั่งใส่บาตรนะครับรอพระอาจารย์ ครับ อากาศช่วงเช้าๆนะครับ ก็จับดูดมดูอยู่นะครับแปลกไง ว่าอะไร ในกล่องข้าวไหม ไม่สนพระมาก็ไม่สนเว้ยรถผ่านวิ่งผ่านก็ไม่สน แม่มาแล้ว อีแม่มาแล้ว นั่งรอนอนรอกับเห็นแม่มาจากเทีย อยากก็ตายยังไม่ยังอีก ฮะ
รางวัลคนเก่งค่ะเนาะ
โอ้ละมันคนจริง เออเอออยู่บ่อยู่แล้วบ่อยู่แล้ว
เช็ดมือก่อนเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะกินอยู่เช็ด
เดี๋ยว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 ค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
เช็ดมือก่อน ฮะ
เดี๋ยวค่อยกินเซ็ตมือก่อนเซ็ตมือออกเปื้อนเปื้อน
จะได้หิวมาได้นี่
<laughs> คนจริงเนาะ
ล้าง เออ
คนจริงเนาะ โอ้บักสีดา ของแม่ปาฉลัดตัวนั้น สีดาแม่ปาฉลัด พาอาจารย์มาแล้วอดใจรอแป๊บหนึ่ง พากำลังอาจารย์มา
ปากแหลมแม่ตึงหึงตึงหึงตึงหึง
พาอาจารย์มันมาแล้ว โอ้ลงไปตามพระอาจารย์
<laughs>
อ่าลงไปตามพระอาจารย์
น้องอดใจบ่ไหวเด็กก็เลยไปตาม
เออนอนรอแล้วเนาะนั่งรอนอนรอแล้วเนาะดาว เดี๋ยวใส่บาตรก่อนค่อยกินเว้ย
ก็ว่าสิปึกล่ะเห็นตาแป๊วๆก็อดบ่ได้อีกคือเก่า
โอ้ได้กระติบได้กระติบใหญ่แท้มีขาดอ่างอาจารย์อีก เร็วแน่เร็วแน่เร็วแน่ คนอยากใส่บาตรล่ะ
เดี๋ยวแม่แกะเสื้อก่อนนี่
อืม
เออ เดี๋ยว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 
เอาสิเออ
เดี๋ยวใจเย็นๆ ไป
เออ
ไอ้ ดีได้ไหมเออได้ไหมมันเป็นอย่าง เสียใจ ป้าเออนั่นเดี๋ยวแม่ให้กินน่าใจเย็นๆเฮ็ดหยังนี่ค่อยแต่ของกินจังไหน ไงเนี่ย พี่องค์พี่ลูกองค์พี่ เออนั่นแม่ ไงเราได้ลูก พี่ ป้าเออโอ้ยเนาะหูอยู่ห่างแต่ว่าบ่เฮ็ดเว้ย เดี๋ยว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 รางวัลให้เออเออเออ
เอาแต่รางวัล
เอาแต่รางวัลอย่างเดียว
กิน
คนมากิน
อ่ะละพอเนะ ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโส ยะถามณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขัง
อืม
กราบลงกราบลงก่อน
เอากราบก่อนเร็ว
กราบดีๆ
กราบดีๆลูก
เสียง เออ อืม เอาลุกขึ้น
เอาเอาเถือของกลับบ้านนะ
เถือติบเขาน้ำ อาจับไปดีๆ ประหยัดน้ำก่อนประหยัดน้ำก่อน
มามา มานั่งลงไว้ เอา วางไว้ดีๆ เอามือออกจากเสียก่อนนี่เออ สาธุสาธุ เด้ออุทิศให้ลูกหลานได้เฮ็ดในมื้อนี้ อุทิศส่วนกุศลให้นายเสริมมนต์หลังอุทิศส่วนกุศลให้นายสมพรเมตตา
เทวดาที่ปกปักรักษาบ้านดาวอยู่นี่มารับส่วนบุญส่วนกุศลแต่ผู้ขาที่ได้เฮ็ดมื้อนี้เด้อ
สถานที่ปกปักรักษาสถานที่นี้
ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ปกปักรักษา
บ้านดาวครอบครัวบ้านดาว
ที่ส่วนกุศล
สร้าง ผู้ขากับน้องดาวแม่แป้งจันเจ้าพี่เดือนก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกชีวิตอยู่ในบ้านดาวก็มีแต่ความสุขความเจริญ อย่ามีเรื่อง สิ่งบ่ดีมางาม
หมดแล้วหมดแล้ว
ขอมีแต่สิ่งดีๆงามเข้ามาในชีวิตบ้านดาวเด้อบ้านนี้
มา เที่ยวนี่
มีแต่สิ่งดีๆ
เข้าบ้าน
หาถือเข้าบ้าน
ถือดีๆมา มาลงเราเข้าบ้านมาลูกมา
โอ้ติบเขาใหญ่
ไปไป
วันนี้ไม่ได้จันเจ้าไม่ได้มาใส่บาตรด้วยควานยังไม่ตื่น <laughs> ควานของน้องจันเจ้านะลุงดำ
ไป ของไปเก็บของไปเก็บ วิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เข้ากันเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วเราจะสร้างสรรค์คลิปวิดีโอดีๆให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ